สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกับการเรียนรู้ Data Science โดยใช้ภาษา Python เป็นเครื่องมือตอนที่ 2 นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราจะแนะนำหรือทบทวนการใช้งานตัวภาษา Python นะครับการเขียนโปรแกรมภาษา Python เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ต้องบอกว่า คนที่จะมาศึกษาเรียนรู้ในส่วนของ Data Science ตัวนี้นะครับ ต้องมีความรู้พื้นฐานเดิมในเรื่องของภาษา Python มาบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ คือแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมภาษา Python เลย อาจจะต้องกลับไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับภาษา Python นะครับ ในบทนี้นะครับเราจะมีหัวข้อที่จะต้องพูดถึงอยู่ประมาณ 6 หัวข้อนะครับ ก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้วก็รันโปรแกรมด้วย Google Colab นะครับ การกำหนดค่าตัวแปร การคำนวณพื้นฐาน การเขียนเงื่อนไขแล้วก็การเปรียบเทียบ การวนซ้ำแล้วก็จบท้ายลงด้วยเรื่องของฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นของ Python นะครับที่จะพูดถึงในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่เข้าใจแล้วนะครับ เรียนรู้การเขียนโปรแกรม Python เป็นอย่างดีแล้วนะครับ สามารถข้ามวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับ ไปดูในตอนที่ 3 ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงตัว Colab หรือ Google Colab นะครับ ที่เป็นเครื่องมือการเขียนโปรแกรมนะฮะออนไลน์ของ Google นะครับ Google Colab นะครับ เป็นเครื่องมือที่ถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากเลยนะครับ ข้อดีของ Google Colab นะครับ ก็คือเป็นการเขียนแบบออนไลน์ เราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรลงไปใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอเป็นออนไลน์ใช่ไหมครับ ตัวเครื่องมือหรืออุปกรณ์ก็จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือก็ทำได้คอมพิวเตอร์ก็สามารถเขียนได้เหมือนกัน แล้วก็เราสามารถเขียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Colab นะครับ ก็คือถ้ามีการปรับปรุง library ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนภาษานะครับ Python อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ แล้วก็เราสามารถใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนี้คือ ตัว Colab นะครับ เป็นแบบฟรีนะครับ เมื่อเราพัฒนาเสร็จ เราก็สามารถที่จะแชร์หรือแบ่งปันให้กับคนอื่นใช้งานได้นะครับ การเข้าใช้งานตัว Google Colab นะครับ เราสามารถเข้าผ่าน เว็บนะครับ URL colab.research.google.com ก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากเข้าง่ายๆ ไม่อยากจำนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Colab ด้วยการค้นหาผ่านเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับว่าเราต้องมี Google Account นะครับในการเข้าใช้งานระบบด้วย นะเพราะว่า ตัว Google จะต้องใช้พื้นที่ Drive ของเรานะครับในการที่จะเก็บข้อมูลนะเวลาที่เราเขียนข้อมูลขึ้นมาต่างๆนะครับ เขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเก็บเข้าไปที่ Drive ของเรา ดังนั้นเราก็ต้องมีตัว Account นะครับของ Google ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราทดลองใช้งานกันเลยนะครับ การเขียนโปรแกรมด้วย Colab นะครับ เป็นการเขียนแบบ Interactive Python นะฮะก็คือสามารถที่จะแก้ไขคำสั่งแล้วก็รันคำสั่งทีละส่วนได้เลยนะครับทำให้เราสะดวกนะครับในการดูผลการคำนวณ หรือวิเคราะห์แนวโน้มข้อมูลนะโดยที่เราไม่ต้องเขียนโปรแกรมหรือแก้ไขโปรแกรมทั้งหมดนะครับ การเขียนคำสั่งต่างๆนะครับ เราจะเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ที่เรียกว่าเซลล์ พอเราเขียนเสร็จแล้วนะเราก็กดที่ปุ่ม play นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม play ที่ปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บนะครับ ตัว Colab นะครับ ก็จะสั่งประมวลผลนะครับ compile แล้วก็รันผลการทำงานออกมานะครับ นะหรือเราจะใช้คีย์ลัดก็ได้นะครับ คือเรากดปุ่ม Shift บวกกับปุ่ม Enter นะครับ Shift Enter ปุ๊บก็ได้คำสั่งออกมาเหมือนกัน เนื่องจากว่าคำสั่งของ Python นะครับสำหรับการทำงานด้าน Data Science นั้นค่อนข้างจะมีคำสั่งเฉพาะนะครับ แล้วก็มีมากจนบางครั้งเราก็จำได้ไม่หมดนะครับ ก็จะขอแนะนำว่าบางคำสั่งที่เรา จำไม่ได้นะครับ แต่เราก็อยากใช้นะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่องหมายคำถามต่อท้ายคำสั่ง เสร็จแล้วก็ ดูรูปแบบการทำงานได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากรู้การทำงานของตัวคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างคำสั่งง่ายๆ คือคำสั่ง print นะครับ เราก็จะเติมเครื่องหมายคำถามเข้าไปข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม play หรือ shift enter ก็ได้นะครับ นะก็จะขึ้นตัว คำสั่งขึ้นมานะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็บอกว่า print ตามด้วย value นะครับ แล้วก็มีตัว option ต่างๆ เติมเข้าไป ซึ่ง option ต่างๆนั้นนะครับ ก็จะมีคำสั่งอธิบายบอกไว้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องของ การประกาศตัวแปรนะครับ หรือการกำหนดค่าตัวแปร ในภาษาต่างๆนะครับลักษณะของตัวแปรก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็ม ทศนิยม ตัวอักษร ข้อความนะครับ แล้วก็บูลีนนะครับ ในตัวภาษา Python นะครับ เราจะใช้ตัวแปรแบบที่ไม่ต้องระบุชนิดข้อมูลไว้ก่อนเหมือนภาษาอื่นๆนะครับ เช่นเราบอกว่าเราอยากให้มีตัวแปรชื่อว่า x เราไม่ต้องกำหนดนะครับว่า x เป็นประเภทไหนนะครับ แต่ค่าที่เกิดขึ้นกับ x นั้นจะขึ้นอยู่กับค่าที่เรากำหนดเข้าไปนะครับ เช่นเราบอกว่า x เท่ากับ3นะครับ ดังนั้น x ตัวนี้ก็จะกลายเป็น integer หรือจำนวนเต็มนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า x เท่ากับ 3.5 x ก็จะเปลี่ยนเป็น float นะครับ ก็คือเป็นทศนิยม ถ้าเราอยากรู้นะครับว่าตัวแปรที่เรากำลังใช้งานอยู่นั้นเป็นชนิดอะไรนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง type นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่เราต้องการจะรู้ว่าเป็นชนิดอะไรนะครับ เราก็จะรู้นะครับ ตัว Python ก็จะแสดงออกมาเลยนะครับ ว่าขณะนี้ตัวแปรนั้นเป็นชนิดอะไรอยู่นะครับ แบบนี้นะผมบอกว่า type ของ x นะครับ ก็ให้แสดงออกมานะครับว่า type x เป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ x ก็เป็น int นะครับ ตัวเครื่องหมายนะครับที่ใช้ในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะคล้ายๆกับภาษาอื่นๆทั่วไปนะครับ เนื่องจากว่านี่ก็เป็นมาตรฐานนะครับ ก็มีบวกนะครับ มีลบ มีคูณ มีหารเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี modulation นะครับ ก็คือหารเอาเศษ นี่คือเครื่องหมายที่ใช้นะครับในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ของตัว Python นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้การยกกำลังได้นะครับ โดยการใช้เครื่องหมายคูณ 2 อันนะครับ ก็คือเป็นการยกกำลังนะครับ แบบนี้นะครับ เรามาลองคำนวณดูง่ายๆนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า x นะครับ เท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 บวก 3 นะคูณ 4 นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 44 แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เปลี่ยนเป็นทศนิยมหรือ float นะครับ อาจจะเติมค่าเข้าไปนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ Shift Enter ออกมาก็จะเป็นชนิดข้อมูลแบบ float นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบเงื่อนไขนะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบเงื่อนไขนั้นนะครับ เราก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมที่ช่วยนะครับในการสร้างทางเลือกให้กับการทำงานนะครับ ในภาษา Python นะครับ รูปแบบของเงื่อนไขก็คือใช้คำสั่ง if นะครับ if แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับแล้วเราก็เขียนคำสั่งที่จะใช้นะครับถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็ทำงานนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงนะครับ เราอาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆนะครับ เราอาจจะใช้ else นะครับก็คือเงื่อนไขอื่นๆก็สามารถทำคำสั่งต่อไปได้นะครับเป็นคำสั่งที่2ได้แบบนี้นะครับ หรือกรณีที่เรามีการทำงานหลายๆคำสั่งนะครับหลายๆเงื่อนไข เราสามารถใช้ else if นะครับก็คือเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขกรณีอื่นๆได้อีกด้วยนะครับเราสามารถเขียน else if นะครับ เราใช้แบบนี้นะครับ elif นะครับแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขที่2นะครับเสร็จแล้วก็มีโคลอนตามด้วยคำสั่งที่เราจะให้ ตัวโปรแกรมเราทำนะครับ ผมให้ m นะครับ m เท่ากับ 15นะฮะ ก็คือให้แทนเงินนะครับผมบอกว่า ถ้า m มากกว่า 10นะครับถ้า m มากกว่า 10นะก็บอกว่า จะซื้อนะครับ ซื้อขนมนะครับ ถ้า มีเงินมากกว่า10 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมบอกว่า ถ้า m มากกว่า 5 นะครับ นะก็จะบอกว่า เก็บออมนะครับใส่กระปุก เก็บออมใส่กระปุกนะครับ แต่ถ้ากรณีอื่นๆนะครับคือมีเงิน น้อยกว่าหรือเท่ากับ5 บาทใช่ไหมครับกรณีอื่นๆ ก็ else นะครับ แล้วก็บอกว่า นำ เงินไป รวม กับ เพื่อนนะครับก็คือเพื่อให้มีเงินมากขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือกรณีนะครับที่เราสร้างเงื่อนไขในการทำงานขึ้นมา Shift Enter ดูนะครับผลการทำงาน นะก็บอกว่าซื้อขนมใช่ไหมครับเพราะว่า m ของเราเป็น 15นะครับลองเปลี่ยนนะฮะลองเปลี่ยนให้เหลือ m เท่ากับ 5 แล้วเราก็ Shift Enter นะครับเพื่อรัน ก็บอกว่านำเงินไปรวมกับเพื่อนเห็นไหมครับเพราะว่าเงื่อนไขของตัวแปรของเราเปลี่ยนไปนะครับก็จะทำให้การทำงานต่างๆของโปรแกรมเราเปลี่ยนไปด้วย ต่อไปนะครับก็จะทบทวนเรื่องของการวนซ้ำนะครับหรือการเขียนโปรแกรมที่นำโค้ดหรือคำสั่งที่ทำงานเดิมๆซ้ำๆนะครับมา เขียนรวมไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อให้เราสามารถแก้ไขได้ง่าย แล้วก็ดูการทำงานของโปรแกรมได้ โดยที่เราสามารถแก้ไขครั้งเดียวก็สามารถใช้งานทำงานลักษณะเดียวกันได้เป็นร้อยเป็นพันรอบนะครับ การทำงานวนซ้ำนะครับ จะมีในภาษา Python จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง while กับใช้คำสั่ง for คำสั่ง while นะครับ เป็นการวนซ้ำโดยที่เราไม่รู้จำนวนรอบที่แน่นอน แต่เราจะตรวจสอบจำนวนรอบโดยใช้เงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ถ้าหากเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่ เราก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆ ส่วนคำสั่ง for นะครับ จะเป็นการทำงานโดยที่เรารู้จำนวนรอบแน่นอน แล้วเราก็กำหนดให้มีการทำงานตามจำนวนรอบนั้นเลยนะครับ หลักการในการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ ขอให้จำหลักไว้เสมอนะครับ 3 ข้อนะครับ ก็คือ 1 เราก็ต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรเงื่อนไขที่เราจะใช้ในการวนซ้ำนะครับ ว่าให้เริ่มต้นที่ค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดค่าเริ่มต้นให้นะครับ ตัวการตรวจสอบเงื่อนไขนั้นจะไม่สามารถทำได้นะครับ ข้อที่2นะครับ เราต้องตรวจสอบเงื่อนไขที่เราจะวนซ้ำนะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ การวนซ้ำก็จะเกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ อันที่ 3 ทุกรอบที่เราเข้าไปทำงานวนซ้ำเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรเงื่อนไขนะครับ ที่เราจะใช้ในการตรวจสอบ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าตัวแปรของเรานั้นจะเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเป็นจริงตลอดเวลานะครับ ตัวการวนซ้ำก็จะวนไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่รู้จบนะครับ วนไปจนกว่าเราจะสั่งให้หยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ มันก็จะวนไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับ ทุกรอบเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ เราใช้กฎ 3 ข้อนี้นะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเดี๋ยวผมจะลองนำเสนอนะครับ ตัวคำสั่งในการวนซ้ำด้วยคำสั่ง while ก่อนนะครับ รูปแบบนะครับ รูปแบบก็คือขึ้นต้นด้วยคำสั่ง while ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง while นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่ใช้นะครับนะแล้วก็คำสั่งที่วนซ้ำนะครับดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามกฎของการวนซ้ำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรเงื่อนไขของเราก่อนนะผมบอกว่า i เท่ากับ0นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น อันที่2ตรวจสอบเงื่อนไขบอกว่า i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ แล้วก็ทำงานใช่ไหมครับ บอกว่าให้แสดงค่า i ออกมา แล้วข้อที่ 3 ที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรเงื่อนไขนะครับ i เท่ากับ i บวก1นะครับ ก็คือเพิ่มค่าตัวแปรขึ้นมา1นะครับ นี่เป็นไปตามกฎ 3 ข้อแล้วนะครับ แล้วเราก็รันดูนะครับนะเราจะเขียนเลข 0 ถึงเลข 10 นะครับ เลข 0 ถึงเลข 10 ออกมา นี่คือการวนซ้ำโดยใช้คำสั่ง while อีกคำสั่งหนึ่งในการวนซ้ำคือคำสั่ง for for นั้นเราสามารถจะรู้จำนวนรอบที่แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ในรูปแบบของ Python นะครับ เราจะกำหนดอยู่ในรูปของ range นะครับ คือช่วงข้อมูลที่เราจะให้มีการวนซ้ำนะครับ คำสั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ for นะครับ x in range นะครับ แล้วก็บอกว่าเราจะให้เริ่มเท่าไหร่นะครับ range นะครับมันจะมีหลักการสำคัญอยู่ง่ายๆ 3 ส่วนนะครับ ก็คือ start stop แล้วก็ step นะครับ ถ้าเรากำหนดค่าตัวเดียวนะครับ เราจะได้คำสั่งว่า stop ก็คือตั้งแต่ 0 จนถึงค่าสุดท้ายลบ1นะครับ แต่ถ้าเรากำหนดไป 2 ตัวนะครับ ก็จะมี start กับ stop ซึ่ง stop ก็คือค่าสุดท้ายที่เรากำหนดให้ลบ1นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้ากำหนด 3 ตัวก็จะเป็น start stop แล้วก็ step step นี่คือเป็นการเพิ่มหรือลดนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เราจะให้มีค่าเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้เราจะเขียนเลข 0 ถึงเลข 10 เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะใส่ค่าเข้าไปบอกว่าเริ่มต้นที่ 0 นะครับคอมมานะไปถึง 10 ใช่ไหมครับ 10 ก็คือ n ลบ1ผมก็ใส่ 11 เข้าไปนะ step ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่มทีละ 1 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ print x ออกมาดูนะครับนะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือแสดงค่า x ตั้งแต่ 0 จนถึง 10 นะครับออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับที่จะแนะนำกันในวิดีโอตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการเขียนฟังก์ชันนะครับ การเขียนฟังก์ชันนี่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมในภาษาต่างๆนะครับรวมทั้ง Python ด้วยนะครับการเขียนโปรแกรมแบบฟังก์ชันนะครับ ก็คือเป็นการเขียนโปรแกรมย่อยนะครับที่ถูกโปรแกรมหลักเรียกใช้งาน แต่โปรแกรมย่อยมันดียังไงนะครับ โปรแกรมย่อยแต่ละตัวนั้นจะทำงานตามหน้าที่ของตัวมันเองที่เราเขียนขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราไม่ได้เรียกใช้นะครับ มันจะไม่ถูกดึงเข้ามาใช้งานในพื้นที่หน่วยความจำนะมันจะถูกดึงเข้ามาเมื่อโปรแกรมหลักเรียกใช้งานนะครับ หลังจากนั้นพอทำงานเสร็จมันก็จะถอนตัวเองออกจากหน่วยความจำหลักไปนะครับทำให้ตัวโปรแกรมของเรานะครับใช้พื้นที่หน่วยความจำน้อย แล้วก็สามารถที่จะสลับนะครับฟังก์ชันต่างๆ เข้ามาใช้งานสำหรับเครื่องที่มีหน่วยความจำไม่เยอะนะครับ นี่คือเป็นหลักการทำงานของฟังก์ชันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ การใช้งานนะตัวฟังก์ชันนะครับ เราต้องมีการนิยามฟังก์ชันขึ้นมาก่อนนะครับนะเราก็ใช้คำสั่ง define หรือ def นะครับ แล้วตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับ ส่งค่า a กับ b เข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็คืนค่านะครับ a บวก b กลับไปนะครับ นี่คือตัวฟังก์ชันนะครับ ก็คือทำงานบวกใช่ไหมครับบวกนะครับ ถ้ามีการเรียกใช้นะครับ เราบอกว่า x นะครับเท่ากับ add 5 แล้วก็ 9 นะครับ ก็คือส่ง 5 กับ 9 เข้าไป 5 กับ 9 ก็จะไปถูกจับคู่ที่ตัวแปร a กับ b นะครับ แล้วก็จะเอา a กับ b มารวมนะครับ โอเคนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่งให้แสดงค่า x ออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 14 นะครับ คือ x ก็จะรับค่าที่คืนมาจากฟังก์ชัน add นะครับ ในตอนต่อไปนะครับ จะเข้าสู่เรื่องของการใช้งานฟังก์ชันทางด้าน Data Science นะครับ เราจะค่อยๆพูดกันไปนะครับ ในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ